นี่ค่ะทุกคนเมนูมื้อสุดท้ายของผึ้งและเย็นนี้ก็เป็นเย็นที่7ค่ะมันเป็นการลดน้ำหนักแบบว่าเร่งด่วนมื้อสุดท้ายของผึ้งนะคะนับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันนี้ โอ้ย เป็นการกินที่แบบว่าเบามากและก็ได้ผลจริงนะผึ้งจะบอกอีกทีว่า7วันผึ้งน้ำหนักลงทั้งหมด3โลจาก47เหลือ44นะคะทุกคนและเนี่ยมันก็เป็นเมนูที่ง่ายๆมาก ช่วง3วันหลังเนี่ยเพิ่งจะแบบว่าต้มถั่วใช่ไหมต้มถั่ว จะถั่วอะไรก็ได้นะถ้าทุกคนต้องการจะกินถั่วนะคะทุกคนไม่จำเป็นต้องเหมือนผึ้งก็ได้จะ5สีก็ได้จะมีถั่วนู่นถั่วนี่ก็แล้วแต่เอาที่สบายใจว่าชอบถั่วอะไรแต่ผึ้งนี่หาได้แค่นั้นก็เลยได้แค่นั้นนะก็คือเอาง่ายๆต้มถั่วนะคะทุกคนมันเราต้มเยอะอยู่แล้วเนาะมันก็สามารถแบบว่าพลิกแพลงเมนูเย็นรุ่งขึ้นได้นะอย่างเช่นวันนี้ผึ้งก็เอามันมาใส่กับน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ของผึ้งนี่ก็เป็นน้ำเต้าหู้ที่ซื้อจากเซเว่นหรือจะเป็นโลตัสก็แล้วแต่นะคะทุกคนผึ้งใช้แบบไม่มีน้ำตาลแต่ถ้าเกิดว่าใครนะ แบบว่าเฮ้ยแต่จริงๆแล้วแก้วนี้มันจืดมากนะเพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะใช้น้ำเต้าหู้ที่มีน้ำตาลก็ได้ค่ะไม่เป็นไรอารมณ์อร่อยกันก็แค่ดื่มวันเดียวภายใน7วันนะนั่นแหละค่ะผึ้งอยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผึ้งทำมาแบบว่ากินนิดๆของผึ้งเนี่ยมันส่งผลให้ผึ้งมีรูปร่างดีจริงๆค่ะทุกคนขอแค่ใช้ใจค่ะทุกคนและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสำหรับการลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนของผึ้งนะคะ7วัน3กิโล ไม่ใช่ง่ายนะคะทุกคนขา3วันเนี่ยเอ้ยไม่ใช่3กิโลเนี่ยมันโอ้โหมันท้าทายจิตใจมากว่าเฮ้ยจบจากแก้วเนี้ยกว่าจะหลับจะนอนเนี่ย เฮ้ย กูเนี่ย จะห้ามตัวเองแบบว่าไม่ให้ไปกินอะไรอย่างอื่นได้อีกไหมโอ้มันท้าทายมากมันเป็นภารกิจที่แบบว่าท้าทายใจมากค่ะการลดน้ำหนักนะเพิ่งเชื่อค่ะว่าใครหลายคนอยากลดน้ำหนักแต่ทำไม่สำเร็จก็เพราะว่า คุณน่ะควบคุมตัวเองไม่ได้ มันจึงต้องได้กินอะไรที่มากกว่าที่ตัวเองตั้งเป้าไว้นะคะ อย่างพึ่งเนี่ยแน่นอน พึ่งกล้าพูดอย่างที่พึ่งพูดไป พึ่งไม่สามารถไปใช้ชีวิตอยู่ในไซส์ L ไซส์ XL ได้ พึ่งกล้าพูดนะ มันคงจะอึดอัดและ ถ้าพึ่งอ้วนนะพึ่งต้องขี้เหร่มากนะ เวลาส่องกระจกเห็นตัวเองขี้เหร่แล้วมันรับไม่ได้ว่ะทำไมมันขี้เหร่อย่างนี้ อะไรประมาณนี้ แน่นอนค่ะ ขึ้นชื่อว่าผู้หญิงก็ต้องรักสวยรักงาม อย่าบอกนะว่าไม่รักสวยรักงาม เราอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาแบบว่ากินน้อยๆเพื่ออะไรก็เพื่อสุขภาพ เพื่อความสวยความงาม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรสำหรับการลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนนะคะ เพิ่งเอามาฝากนะ ถ้าใครสนใจก็ทำดื่มได้เลย ถ้าใครคิดว่ามันจืดไปก็เติมความหวานลงไปได้นะคะ พูดถึงเมนูนี้นะ น้ำเต้าหู้นะ กับ ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเขียว แล้วก็ลูกเดือยนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเป็นเรียบเขาเรียกอะไรนะ จบบริบูรณ์ โอ้โห พูดซะละครไทย จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 7 วันนะ 7 วันมันเป็นอะไรที่ ภูมิใจมากที่มันสามารถลงได้ถึง 3 โล โอเคค่ะ แล้วยังไงเจอกันในคลิปต่อไปนะ ว่าเพิ่งจะมีอะไรมาฝากนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ